ทุกคนผมโรซาเลียมาซารุเองนะ อ่า นี่ก็เป็นห้องใหม่ของผม แล้วก็พวกเราก็ได้เจอกันแบบเห็นหน้าเห็นตาสักทีเนาะ อ่า น่าคิดถึงจังเลย เอาล่ะ อืม แล้วว่าเราคงจะได้เล่นเกม แล้วก็มานั่งคุยกันในเร็วๆนี้เนาะ อืม จะว่าไปแล้ว คนอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างนะ ถ้างั้น เราไปดูกันดีกว่าเนาะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย อ่าฮะ
อืม อ่ะ ดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของ Aroshinbunny นะคะ ก็เป็นไงบ้างคะ อืม ห้องของชินแสบตาดีไหมล่ะ <laughs> พระจันทร์ข้างหลังนี่เด่นมากเลย แล้วดูหน้าชินสิ อืม ดูกันเลยว่าตัวร้ายอ่ะนะ ก็ จากนี้ไปก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งกลัวชินกันล่ะนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ย่าคามุยะอายาเนะเองค่ะ <laughs> ก็ ความจริงชื่อคามุยะก็เป็นนามสกุลของย่านะคะ ส่วนอายาเนะก็คือชื่อจริงๆของย่านั่นเอง ก็จะเรียกว่าย่าเหมือนเดิมก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ ดูห้องของย่าสิคะทุกคน นี่จิ้งจอกเต็มไปหมดเลย แล้วที่ย่าชอบลงล็อกก็เพราะไอ้จิ้งจอกข้างๆนี่แหละ อืม นั่นแหละค่ะทุกคน ก็แล้วตอนนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูของคุณซารุแล้วก็คุณชินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย